สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้งในวันนี้กูสกู๊ป Godzilla The Series ตอน Future Shock นะครับ ตอนก่อนที่แล้วเนี่ยโอ้โหเป็นตอนถือว่าดีที่สุดถ้าได้เคยดูมาใน Godzilla The Series นะครับตอนนี้เองก็น่าสนใจเช่นกันนะครับเรียกว่าเพราะเรื่อง Future Shock เนี่ย ถ้าผมนึกถึง ซีรีส์การ์ตูนของ Justice League นะครับรู้สึกว่า Justice League จะมาที่หลัง Godzilla The Series ใช่ไหม ไอซีรีส์ Justice League มันมีตอนเกี่ยวกับการข้ามเวลานะครับ Salvage Time นะครับผมคิดว่าตอนเนี้ยมันก็มี element คล้ายกันเนาะ หรือว่า Justice League ก๊อปมาไม่แน่ใจแต่เอาเถอะ ก็มาดูกันว่า Future Shock นั้นเรื่องราวต้องเกี่ยวกับอะไรนะครับก็มาดูกันเลย ตอนนี้เปิดมาตอนแรก ก็ค่อนข้างจะธรรมดาธรรมดาสำหรับ Godzilla The Series เนาะ ที่กลุ่มของนิกเนี่ยก็ขับเรือฮีทไปตามล่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ Godzilla เนี่ยกำลังไล่ตามอยู่นะครับ แล้ว ก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นเมื่อจู่เนี่ยมีพายุแม่งโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับเรือพวกนิกเนี่ยก็เข้าไปติดในพายุแต่ต่อมาก็สามารถออกได้อย่างปลอดภัยอ้อปลอกลุ่มฮีทคันนี้เนี่ยตัวแมนเดลไม่ได้มาด้วยเพราะเขาป่วยหนักนะครับก็ยังคงป่วยเหมือนเดิมเนาะ แล้วพอเขาออกมาเนี่ย ก็พบว่าบางอย่างเปลี่ยนไปนะครับเรดาร์ไม่สามารถจับก็อดซิลล่าได้เลยนะครับและ คลื่นวิทยุไม่สามารถติดต่อได้ ตอนแรกคิดว่าสัญญาณวิทยุอาจจะเสียเพราะเรือโดนพายุหรือเปล่านะครับ แต่พอกลับฐานเนี่ยก็เห็นว่าฐานฮีทเนี่ยมันพังพินาศไปแล้วแต่มันไม่ได้พังเพราะว่ามันโดนโจมตีมันพังเพราะว่ามันเก่าด้วยคือมันดูเหมือนว่าฐานฮีทเนี่ยถูกทิ้งไว้นานหลายปีนะครับพวกเขางงว่ามันเกิดอะไรขึ้น และพอเข้าเมืองเนี่ยโอ้โหนิวยอร์กซิตี้นี่คือกลายเป็นเมืองร้างแบบ post apocalypse เลยนะครับพวกเขางงไงมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพวกเขาหายไปแค่แป๊บเดียวเองนะ แล้วก็มีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่เนี่ยบุกเข้ามาโจมตีนะครับแต่ว่าเขาก็สามารถหนีรอดมาได้และเข้าไปยังเมืองนะครับ เรียกว่าสภาพเมืองนี่คือเละ ใช้คำว่าเละเองน้อยไปนะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยพวกเขาเนี่ยข้ามเวลามาหรือเปล่าเพราะเห็นว่าป้ายโรงหนังเนี่ยมันเขียนป้ายว่า Ghostbuster ภาค 10 นะครับมันเยอะขนาดนี้เหรอ แป๊บเดียวนี่มีหลายภาคเลยนะครับตอนแรกนี้ก็ดูไม่เชื่อเนาะแต่ตอนหลังก็ได้เห็นว่าสภาพโลกนี่เปลี่ยนไปนะครับมีเหล่าสัตว์ประหลาดเนี่ยเรียกว่าเหมือนมาทำลายล้างทุกอย่างนะครับเพราะมันก็เหมือนคนเหล็กอยู่พอสมควรนะครับเพียงแต่เปลี่ยนจากไซบอร์กจากคนมาเป็นไคจูนั่นนะครับ และเป็นไคจูสายพันธุ์เดียวด้วยนะ ก็อารมณ์เหมือนก็อดซิลล่าในฟิล์มกันนะที่สัตว์ประหลาดสายพันธุ์เดียวนี่คือยึดครองทั้งโลกนะครับ เราจะเห็นว่าเหล่าผู้คนที่รอดเนี่ยก็หลบซ่อนใต้ดินนะครับและมีเด็กคนนึงเนี่ยพาพวกนี้ไปหาเหมือนผู้นำกลุ่มต่อต้านนี่มันสกายเน็ตชัดๆนะครับจอห์นคอนเนอร์หรือเปล่า แล้วเราก็จะเห็นว่ามันคือแมนเดลที่โตขึ้นไม่สิแก่ขึ้นแต่บึกบึนขึ้นนะครับเขาไม่ใช่แมนเดลที่เป็นด็อกเตอร์คิโลต่อไปแล้วเขากลายเป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับทุกคนก็อึ้งเนี่ยโอ้โหแมนเดลเปลี่ยนไปเยอะมาก คราวนี้แมนเดลก็รู้ว่าพวกนี้เนี่ยข้ามเวลามาแน่นอนแมนเดลก็ได้บอกว่าพวกนายเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่ ก็เกิดดูตัดไทม์ไลน์เนี่ยอนิเมะภาคนี้มันฉายปี 98 ใช่ไหมเขาบอกเหตุการณ์ในไทม์ไลน์เนี่ยตอนเนี้ยมันคือปี 2022 แล้วโอ้ปีที่แล้วพอดีเลยเว้ย เขาก็เลยเล่าว่า จู่ๆเนี่ยมันก็มีสัตว์ประหลาดฝูงใหญ่มานะครับเขาเรียกว่าแดร็กมา มาโจมตีทุกอย่างนะครับก็อดซิลล่าก็ยื้อสุดความสามารถแต่สุดท้ายแกก็ตายจากการโจมตีรอบ2นะครับก็บอกเลยว่าก็อดซิลล่านั้นตายอย่างฮีโร่นะครับ และต่อมาแดร็กมาเนี่ยมันก็เริ่มปรับตัวให้เก่งขึ้นจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตสมบูรณ์แบบที่อาวุธมนุษย์นั้นทำอะไรมันไม่ได้เลยกลุ่มของนิกกับตัวแมนเดลเนี่ยก็ได้เข้าต่อสู้กับแดร็กมาในฐานนะครับแล้วก็เจตัวแมนเดลนั้นโชว์เท่ก็เนาะเป็นหัวหน้ากลุ่มต่อต้านเลยนะครับ และในฐานนั้นเราก็เห็นเพื่อนเก่านะครับนั่นคือฮิกส์ที่แก่ขึ้นแล้วก็สวมแขนจักรกลด้วยนะครับเรียกว่า นั่นแหละ post-apocalypse ผสม cyberpunk มากๆนะครับ ฮิกส์ก็ได้เล่าว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยบอกว่าผู้รับผิดชอบที่ตัวแดร็กมาออกอาละวาดเนี่ยแดร็กมาเป็นสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ถูกสร้างขึ้นมานะครับโดยตัวโจนาธานเอนสลีย์แต่เสียดายให้โจนาธานเนี่ยมันตายห่าไปแล้วนะครับตายเพราะตัวแดร็กมาเองนี่แหละ ดังนั้นจึงไม่มีใครรู้ว่าจุดอ่อนของมันนั่นคืออะไรนะครับ เรียกว่าสถานการณ์นี่คือมนุษยชาติในปี 2022 นี่คือโคตรสิ้นหวังนะครับ เรียกว่าพล็อตเนี่ยก็นึกถึงหนังก็อดซิลล่าหลายแบบในภาคหลังๆนะครับหรือว่านี่คือมาก่อนกาลอีกนะมันก่อนภาค Final War ที่สัตว์ประหลาดแม่งทำชิบหายหรือว่าก่อนก็อดซิลล่า Netflix ที่โลกทั้งโลกเนี่ยถูกทำลายด้วยสัตว์ประหลาดชนิดเดียวกันนะครับเพียงแต่ในเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแดร็กมาตัวเดียวไงมันคือแดร็กมาหลายตัวนะครับ ก็อารมณ์เหมือนการ์ตูน DC อย่างไอ้ Apokolips War มั้งที่มีพวกอะไร Doomsday กองทัพพาราเดมอนผสม Doomsday เนาะ มันนั้นพอนิกเลยคิดว่าตัวเองเนี่ย ข้ามเวลามาดังนั้นจึงเป็นไปได้ไหมว่าเพราะเราจะกลับพายุเดิมแล้วกลับไปยังช่วงเวลาเดิมได้หรือเปล่านะครับ เรียกว่าฉากเนี่ยก็นึกถึง Savage Time ของ Justice League อยู่เนาะ Justice League Animation นะครับ หลังจากนั้นพวกแมนเดลเนี่ยก็พานิกกลับมาขึ้นเรือนะครับแล้วทุกคนก็บอกลากันไงแมนเดลก็บอกว่าตัวเองไปไม่ได้เพราะตัวเองอยู่ยุคนี้นะครับแมนเดลอีกคนก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ตัวเอลซี่ก็มาจูบนะครับ แต่ก็เสียดายที่มันเป็นตอนสั้นไงผมนึกว่า Future Shock เนี่ยจะเป็นตอนแบบ กินไปสัก3ตอนหรือ2ตอนใช่ไหมนี่คือตอนเดียวจบเลยนะครับก็เลยเสียดายมากเพราะหลายอย่างมันดูเร่งรีบมากคือแทบไม่มีอุปสรรคเลยพอพวกนี้เนี่ยขับเรือเข้าไปพายุปุ๊บก็กลับมายุคปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่ง Godzilla ก็ยังอยู่ไงพวกนี้ก็กลับฐานไปแมนเดลก็ยังคงขี้โลกเหมือนเดิมนะครับพวกนี้ไม่รอช้าจึงรีบหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวโจนาธานเอสลีย์ก็เลยรู้ว่าเขากำลังจะสร้างแดร็กมาพอดี แล้วก็มาสไตล์เหมือนตอนที่แล้วนะครับ ที่แบบไงตอนที่แล้วเป็นกลุ่มก่อการร้ายที่ต้องการจะให้เหล่าไคจูครองโลก ส่วนด็อกเตอร์คนนี้ก็คล้ายๆกับ King of Monsters คือต้องการสร้างสัตว์ประหลาดเนี่ยเพื่อมนุษย์เนี่ยกลับมาสู่ยุคหินคือเขาไม่ต้องการเขาเกลียดเทคโนโลยีไง ประมาณว่ามนุษย์พัฒนามากเกินไปก็เลยสร้างฝูงสัตว์ประหลาดเนี่ยเพื่อ เรียกว่าไงนะปรับคือสู่สมดุลละมั้งนะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็มาขัดขวางไว้ได้ แต่ตัวด็อกเตอร์ก็ได้ปล่อยฝูงแดกมาออกมาโชคดีแดกมาเนี่ยเป็นแดกมาในยุคแรกๆก็คือมันอ่อนแอมากก็ยังสามารถจัดการมันได้ แล้วด็อกเตอร์ก็ฉลาดน้อยไปหน่อยที่คิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถควบคุมแดกมาได้ สุดท้ายก็เกือบจะโดนแดกมาฆ่านะครับโชคดีที่ Godzilla กับพวกนี้เนี่ยก็มาช่วยไว้ได้ทันนะครับ และสุดท้ายพวกนี้ก็ได้ช่วยโลกนี้เอาไว้ได้นะครับ จากการสืบพันธุ์ของมนุษยชาติ ซึ่งก็จะมีฉากเด็ดที่ตัวเมเดลเนี่ยโชว์เท่ในเวอร์ชั่นอ้วนพุงกุ้ยปกตินะที่ตัวเอลซี่อันตรายนะครับ เรียกว่าก็จบตอนแบบเสียดายเหมือนกันแต่เพราะพล็อตเรื่องมันน่าสนใจมาก แต่เขาเล่าออกมาเพียงแค่ตอนเดียวจบ อย่างอะไร Savage Time ของ Justice League เนี่ยมันก็กินไป 3 ตอนใช่ไหมเพื่อจบเรื่องราวให้มันดูสมบูรณ์ดู epic นะครับ นี่คือข้ามเวลามาอ่ะเจอเรื่องร้ายกลับมาโคตรง่ายเลยนะครับ คือตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยมันต้องมีอุปสรรคกันหน่อยที่แบบเอ้ยเราจะสู้ตายแมนเดลโลกอนาคตเองแล้วก็แบบ เรานึกว่าจะมีฉากแกแบบเสียสละตัวเองอะไรแบบนั้นเนี่ยอารมณ์เหมือนอะไรสตีฟเทรเวอร์อะไรแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ที่แบบเอ้ย ตัวตนของเขาในยุคเนี่ยยังก็ไม่รอดแบบฝากตัวฉันในยุคอดีตด้วยอะไรแบบนั้นนะมันมี moment ที่แบบเขาน่าจะเล่าให้มันดูแบบดราม่า dramatic ได้ แต่ก็จะได้ว่านี่มันเป็นการ์ตูนเด็ก ก็เลยคงไม่กะจะขายฉากโหดร้ายมากเกินไปเนาะอย่างฉากฮิกเสียสละตัวเองเนี่ย มันก็มาแบบ ตัดไปเลยอะ คือแกก็น่าจะตายแหละ แต่เราก็ตัดไปเลยคือเขาให้เราเนี่ย emotion กับตัวละครหรือว่าเรื่องราวมากเกินไปไงสงสัยกลัวเด็กจะแบบรับไม่ได้ละมั้งนะ ก็นั้นเป็นตอนที่น่าสนใจมากตอนหนึ่งนะครับ Future Shock นะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ